สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับหลวงพ่อเก๋สุนันโท พระเกจิอีกรูปหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อเก๋สุนันโท วัดแม่น้ำจังหวัดสมุทรสงคราม เดิมท่านเป็นชาวเพชรบุรีโดยกำเนิด เกิดที่บ้านสะพลัง อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี โยมบิดาและมารดาชื่อนายจูและนางแป้น นามสกุล ตรีเพชรคง มีพี่น้อง6 คน หลวงพ่อเก๋ท่านเป็นคนที่3 อุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ณ วัดวชิรคามจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีพระครูธรรมวิถีสถิต หรือหลวงพ่อโตวัดคูธรรมสถิต เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสุตาภิรัตน์หรือหลวงพ่อรอดวัดบางขันแตก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อทองอยู่วัดแม่น้ำเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากหลวงพ่อเก๋สอบได้นักธรรมตรี และมีความสามารถในเชิงช่างไม้ หลวงพ่อทองอยู่เจ้าวาดวัดแม่น้ำจึงขอตัวท่านให้มาช่วยงานที่วัดแม่น้ำ สมัยนั้นหลวงพ่อทองอยู่ท่านมีชื่อเสียงในด้านวิชาอาคมและแพทย์แผนโบราณ ท่านเก่งสมุนไพรว่านยา ทำให้หลวงพ่อเก๋ได้ศึกษาวิชาการต่างๆเหล่านี้จากหลวงพ่อทองอยู่ไว้จนหมดสิ้น ต่อมาหลวงพ่อทองอยู่ จึงได้นำท่านไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโตวัดคูธรรมสถิต และหลวงพ่อรอดวัดบางขันแตก ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านวิชาอาคมขลัง นอกจากนี้ ท่านยังได้ฝากตัวเข้าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงธรรมโชติวัดบางกระพร้อม สมัยนั้นวัดบางกระพร้อมถือว่าเป็นสำนักเรียนวิชาอาคมที่มีชื่อเสียง บางท่านถึงกับกล่าวกันว่าวัดบางกระพร้อมแห่งนี้ในว่าเป็นสำนักวัดประดู่ทรงธรรมของอยุธยาเลยทีเดียว ศิษย์พี่ที่มีชื่อเสียงร่วมสถาบันวัดบางกระพร้อมแห่งนี้คือหลวงพ่อเนื่องโกวิโท หรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าคุณพ่อเนื่องแห่งวัดจุฬามณี หลวงพ่อเนื่องท่านมีลูกศิษย์เยอะ คนส่วนมากมักจะไปหาท่านเพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทอง ยิ่งวันหวยออกคนยิ่งแน่นวัดจุฬามณี เขาว่าท่านให้หวยแม่น ก็ว่ากันไป แต่ว่าห้ามท้านะ เสร็จท่านทุกรายแม่นจริงๆ พวกผมเคยหยอกล้อหลวงพ่อเก๋ว่าเคยได้ยินคนเขาเล่าลือ มาเหมือนกันว่าท่านเก๋วัดแม่น้ำก็แม่นไม่เบา เห็นท่านอมยิ้มพลางพูดเบาๆด้วยสำเนียงเนอๆอยากชิบหายให้เล่นหวย คนเราที่วุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะมีความโลภเป็นนิสัย ตัดความโลภไปได้ชีวิตก็จะสบาย บางคนเห็นคนอื่นมีก็อยากมีอย่างเขา พวกเองลองมามองดูตัวเองสิถ้าทำอะไรได้ไม่เหมือนเขาก็อย่าไปทำเลย มันจะทำให้พวกเองและครอบครัวเดือดร้อนไปเปล่าๆว่ากันว่าถ้าความสามารถเป็นตัวปั่นกำไร การรู้จักใช้เป็นตัวปั่นความเชื่อ เมื่อสองอย่างนี้มารวมตัวกันเมื่อไรก็จะเกิดเป็นพลังงานมหาศาล ยากที่จะเปลี่ยนแปลง จงอย่าไปทำตามคนอื่น จงทำและจงใช้ตามความสามารถของตนเอง และจงเป็นผู้ที่รู้จักรักษาสมบัติของตนเองที่มีที่หามาได้นั่นแหละพวกเองก็จะไม่เดือดร้อน หลายสิบปีของการเรียนรู้วิชาอาคมและการฝึกฝนปฏิบัติ การออกเดินธุดงค์เป็นโอกาสสำคัญเป็นมหาวิทยาลัยชีวิต ที่สอนหลักสูตรภาคเร่งรัดให้พระภิกษุสงฆ์ ได้สั่งสมประสบการณ์ สมัยก่อนเดินธุดงค์ลำบากมากถนนหนทางก็ไม่ดี บ้านเรือนก็มีน้อย บางวันได้ฉันอาหารนิดเดียว บางวันก็ไม่ได้ฉันอาหาร บางทีเดินทั้งวันไม่เห็นบ้านคนสักหลังแต่การเดินธุดงค์มันดี เพราะมันเป็นการชำระจิตใจให้ห่างไกลจากกิเลส ข้าไปมาหมดแล้วภาคเหนือภาคอีสาน เฉพาะแถวภาคกลางนี่เดินมาหลายปีเลย ไปพระพุทธบาทอยุธยาถ้าใต้สุดก็ประจวบ หลวงพ่อเก๋ท่านได้ออกเดินธุดงค์แสวงหาสัจธรรม และความรู้ด้านต่างๆอย่างเต็มที่ ซึ่งทำให้ท่านได้หลายสิ่งหลายอย่างติดตัวเป็นต้นทุนสำหรับวันข้างหน้าที่ตัวท่านเองมุ่งมั่นลึกๆเสมอว่า วันหนึ่งจะต้องถึงเวลากลับไปทดแทนพระพุทธศาสนาและครูบาอาจารย์ ท่านหยุดเดินธุดงค์ ด้วยว่าหลวงพ่อทองอยู่ได้ขอร้องให้ท่านหยุดเดิน และช่วยดูแลวัดเนื่องจากหลวงพ่อทองอยู่ท่านชราภาพมากแล้ว และต้องการให้ท่านสอนนักธรรมแก่พระเณรเป็นพระสงฆ์ต้องมีธรรมะ มีศีลสมาธิปัญญา หากพระภิกษุสงฆ์รูปใดขาดสิ่งซึ่งเหล่านี้แล้วจะหาความเป็นพระไม่ได้เลย ครูบาอาจารย์สอนว่าวิชาที่เรียนไม่ได้มีไว้ให้ทำร้ายคน สอนไว้ให้ช่วยสงเคราะห์คน มีเรื่องจริงที่เล่าขานกันทั่วลำน้ำแม่กลองว่า เด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นเด็กชอบเที่ยวชอบทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ พ่อแม่ว่าก็ไม่เชื่อเรียนหนังสือก็เพื่อกันตำรวจจับ โดยเอาโรงเรียนอาชีวะที่ตนเองเรียนมาบังหน้า พอตำรวจจับก็บอกว่าตนเองเป็นนักเรียนตำรวจก็ไม่อยากทำเพียงแต่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป เจ้าเด็กชายคนนี้ชอบยกพวกไปเที่ยวไล่ตีกับคนอื่นจนเกิดเหตุในงานวัดแห่งหนึ่ง ระหว่างที่เด็กหนุ่มคนนี้แยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อน คู่อริเห็นเข้าเลยพาพรรคพวกไล่ฟันเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยมีดสปาต้า ว่ากันว่าฟันแบบไม่เลี้ยงเล่นเอาเสื้อผ้าขาดวิ่นกระจุยกระจาย กว่าตำรวจจะมาถึง เจ้าเด็กคนนี้ก็น่วมไปทั้งมีดและไม้แต่น่าอัศจรรย์ มีแต่รอยฟกช้ำเท่านั้น ส่วนเสื้อผ้าขาดยับเยินไม่มีชิ้นดี ตำรวจสงสัยและขอดูว่ามีของดีอะไรในตัว ก็เลยพบว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีเพียงสายเชือกร่ม ถือห้อยคอพร้อมเหรียญหลวงพ่อเก๋เท่านั้น ที่ทำให้เขารอดตาย เหรียญรุ่นนี้ก็เลยเรียกกันติดปากว่าเหรียญจิโก หลวงพ่อเก๋ ท่านได้สร้างวัตถุมงคลครั้งแรกในลักษณะของเหรียญ3แบบ เมื่อพ.ศ. 2490 คือเหรียญหลวงพ่อวิหารและเหรียญรูปเหมือนท่าน ทรงเรือบทไว้สำหรับแจกผู้หญิง และที่มีประสบการณ์ตามเรื่องจะเป็นรูปทรงไข่ จากขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยไว้แจกผู้ชาย ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าเหรียญจิโก สำหรับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีวัตถุมงคลชุดนี้ติดตัวมีมากมายเหลือเกิน เช่นแคล้วคลาดคงกระพันเมตตาและป้องกันผี ซึ่งน่าจะเกิดจากงานปลุกเสกเหรียญชุดนี้ มีครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเก๋มาร่วมปลุกเสกหลายองค์เช่นหลวงพ่อโต วัดคูธรรมสถิต หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเป็นต้น องค์ไหนที่อยู่ใกล้ๆท่านจะใช้วิธีเดินทางไปนิมนต์ด้วยตนเอง องค์ไหนที่อยู่ไกลๆ ท่านจะนั่งเรือขนทรายไปนิมนต์ ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อวิหารและเหรียญรูปท่านทรงเรือบท ยังพอหาได้ในแวดวงพระเครื่อง แต่ทรงชิโกนานๆจะมีโผล่มาให้ผู้ที่สนใจน้ำลายไหลเล่นๆด้วยความอยากได้ แต่เห็นหลวงพ่อเก๋เสกพระได้เหนียวๆอย่างนี้เถอะ ใครอย่าได้ไปหยำไปถามท่านเป็นอันขาดว่าอยากหนังเหนียว เพราะเพื่อนผมบางคนเคยโดนท่านตำหนิว่า ข้าเป็นพระถือศีลปฏิบัติธรรมไม่ใช่พระนักเลง ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ครับ ท่านก็พูดของท่านอย่างถูกต้อง ว่าตัวท่านเป็นพระถือศีลปฏิบัติธรรม แต่หากย้อนหลังตรวจสอบประสบการณ์ที่เกิดจากผู้ที่มีเหรียญของท่าน บางคนเคยโดนยิงหงายท้องตกลงกลางคูสวนมาแล้ว แต่เขาผู้นั้นไม่ได้รับอันตรายเลยแม้แต่น้อย แถมท่านยังบอกกับพวกเราด้วยว่าพระของท่าน ต่อได้สร้างมาดีเสกอย่างดี จึงใช้คุ้มครองเฉพาะคนดี ถึงกระนั้นก็ดีต่อให้เป็นคนดีก็ยังต้องตาย ท่านว่า มันเป็นเรื่องของกรรมเวร ใครสร้างกรรมใดไว้ก็ต้องรับกรรม หากกรรมนั้นยังมีบุญคุ้มอยู่ ก็ยังสามารถป้องกันได้ เมื่อยังมีบุญวาสนา หากเมื่อหมดบุญวาสนาเมื่อไร เมื่อนั้นแหละกรรมจะส่งผลให้ได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัส ด้านเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรักใครทักใครชอบกันบ้าง ของเมตตาที่ขึ้นชื่อว่าแน่สุดๆของหลวงพ่อเก๋ก็คือดอกบานไม่รู้โรยเสก ซึ่งลูกศิษย์ตลอดจนญาติโยมและแวกวัดรู้ดีว่านั่นแหละเป็นของเมตตาชั้นเยี่ยม สอบถามพระที่นั่งข้างๆหลวงพ่อได้ความว่า สมัยก่อนหลวงพ่อยังไม่ได้สร้างวัตถุมงคล ลูกศิษย์ต่างอยากได้ของที่หลวงพ่อเสก หลวงพ่อเก๋จึงได้ให้พวกเขาเหล่านั้นไปเก็บดอกบานไม่รู้โรยมาให้ท่าน เพราะท่านจะเสกให้เป็นของเมตตา ท่านว่า ดอกบานไม่รู้โรยเป็นของดี นามของดอกไม้นี้ก็บอกแล้วว่าบานไม่รู้โรย ฉะนั้นความมั่งมีมันจะไม่โรยรา ครั้งหนึ่งผมเคยถามหลวงปู่เมียนวัดโพกบเจ้าว่า ตอนนี้มีพระเกจิอาจารย์องค์ไหนที่เก่งๆบ้างครับ ท่านก็บอกว่า หลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำท่านว่า หลวงพ่อเก๋เวลาเสกตะกรุดเมื่อเสกเสร็จแล้วลืมตามาดู ตะกรุดที่อยู่ในพานมักจะหายไปเสียทุกที ค้นหาแทบพลิกแผ่นดินหาก็ยังไม่พบ แต่ตะกรุดที่ท่านเสกมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ มันลอยขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าวต้นตาล ที่มีอยู่ในสวนข้างๆวัด และผู้ที่พบเห็นก็เป็นคนงานชาวสวนที่ต้องปีนขึ้นไปบนยอดต้นมะพร้าวเพื่อหักปิดขั้วมะพร้าวให้ตกลงมาจากต้น เจอครั้งที่หนึ่งไม่แปลก แต่เจอครั้งที่ขึ้นหลักสิบ จึงรีบมารายงานกับเจ้าของสวน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ทำให้ทราบว่าตะกรุดอันนั้นเป็นตะกรุดของวัดแม่น้ำ ที่หลวงพ่อเก๋ท่านเสกในตอนกลางคืน และได้หายไปนั่นเอง หลวงปู่เมียนบอกผมว่านั่นแหละเขาเรียกว่าสำเร็จกสิณลม กสิณคือเรื่องของการเพ่งมอง เพื่อทำให้จิตเป็นสมาธิจัดว่าเป็นกรรมฐานชนิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ ในการนำจิตให้เข้าไปยึดติดมีส่วนช่วยส่งผลทำให้จิตเป็นสมาธิได้ไวและมีอานุภาพมาก หลวงพ่อทองอยู่ พระหมอโบราณเคยสอนหลวงพ่อเก๋ไว้ว่า ความผิดปกติของชีวิตกับเลือดลมมีสาเหตุมาจากธาตุทั้งสี่ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยภายในตัวของเราเอง ชีวิตคนเราประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ดังนั้นคนเราจึงตายเมื่อธาตุไฟแตก เพราะร่างกายเสียสมดุล ธาตุทั้งสี่ในร่างกายคนเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา ตอนเช้าอาจจะยังดีอยู่ ตอนเที่ยงเปลี่ยนไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที โบราณจึงกล่าวกันว่าความไข้ที่จะเกิดแก่ร่างกายมันไม่เลือกวันเวลาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น ตำรายาโบราณบันทึกไว้ว่าเมษายนคนมักเป็นไข้รากสาด เดือน 12 ลมว่าวพัดลงมาท่านเรียกว่าไข้หัวลมหรือไข้หวัด พอช่วงหน้าฝนคนมักเจอมาลาเรีย และช่วงที่คนเราไม่สบายกันมากก็คือ ช่วงที่ฤดูกาลมาเจือจุนกัน นั่นคือ การที่ความร้อนและเย็นมากระทบกัน ฤดูกาลเปลี่ยนก็ส่งผลกระทบต่อธาตุทั้งสี่ในร่างกายคนเรา ว่าจะสามารถคงความสมดุลอยู่ได้หรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างสัมพันธ์กันไปหมด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยภายนอกว่ากันว่าการค้นพบตัวตนสำคัญ คือต้องผ่านการแสวงหาด้วยตนเอง หลวงพ่อเก๋ท่านเรียนวิชาการต่างๆมามากทั้งช่างไม้หมอยาคาถาอาคมเป็นต้น เป็นที่รู้กันในกลุ่มของผู้ที่มีคตินิยมในแนวทางนี้ว่าการทำของให้ขลังให้เกิดความเสถียรมั่นคง นอกจากวิชาการต้องเข้มแข็งแล้วยังคงต้องพึ่งพาความจริงที่มีชื่อว่าเคล็ดลับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้สำเร็จด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟคาถาทั้งหลายทั้งหมด จะต้องใส่ด้วยธาตุทั้งสี่จึงจะได้ผล หลวงพ่อเก๋สุนันโทหรือท่านพระครู สุนันทวิริยาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดแม่น้ำ ปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปนานแล้วครับศพของท่านถูกบรรจุอยู่ในโลง ตั้งอยู่บนกุฏิเพื่อให้ลูกศิษย์และญาติโยมที่เคารพศรัทธาในองค์ท่าน ได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเอง สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ